สังฆทาน สังฆทานคืออย่างไร สังฆทานต้องมีรูปแบบ หรือคำกล่าวอะไรหรือไม่ ถ้าอยากจะให้เป็นสังฆทาน จะเป็นสังฆทานไหม แล้วตามความเป็นจริงจะเป็นสังฆทานด้วยอะไร จากการสนทนาเรื่องปฏิบัติธรรมที่มสภยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
คงไม่ลืมนะคะ ลึกซึ้งไหมคะธรรมะโดยเฉพาะจิตใจ คิดเองพูดเองอ่านแล้วเข้าใจเองกับความถูกต้องโดยละเอียดนี่ต้องต่างกัน เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจจริงๆนะคะในแต่ละคำ ไม่ใช่เขาว่าสังฆทานเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้ก็เชื่อเลย นั่นแสดงว่าไม่ใช่คนที่เข้าใจเหตุผลตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะ เพราะฉะนั้นแต่ละคำต้องละเอียดนะคะ สังฆะคืออะไร ทานะคืออะไร ไม่อย่างนั้นก็เขาว่าทำอย่างนี้เป็นสังฆทาน อีกคนบอกไม่ใช่สังฆทาน ก็ไม่ได้เข้าใจจริงๆว่าแล้วที่ถูกคืออะไร ที่ถูกคือต้องเข้าใจทุกคำ สังฆะคืออะไร ทานะคืออะไร
สังฆะก็คือหมู่ หมู่แห่งพระภิกษุก็คือหมายความว่าไม่ได้เจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใดครับแต่ว่าเป็นการถวายโดยไม่เจาะจงนะครับอันนี้ก็ มีข้อความที่แสดงไว้นะครับว่าแม้เป็นภิกษุที่สงฆ์นะครับส่งมาแม้เพียงรูปเดียวนะครับก็เป็นตัวแทนของภิกษุทั้งหลายก็คือเป็นตัวแทนของหมู่แห่งพระภิกษุนะครับแล้วก็ผู้ถวายก็ถวาย โดยมีตัวแทนมารับเพื่อประโยชน์แก่หมู่แห่งพระภิกษุทั้งหลายนะครับก็เรียกว่าสังฆทานะคือการให้โดยไม่เจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใดแต่ว่าเป็นการ ให้หรือว่าเป็นการถวายเพื่อหมู่แห่งพระภิกษุทั้งหลายครับ
เพราะฉะนั้นสังฆะคือหมู่คณะไม่ได้หมายความถึงหนึ่งคนใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างอริยสงฆ์เนี่ยก็หมู่ของผู้ได้รู้แจ้งอริยสัจธรรมไม่นับคนอื่นที่ไม่รู้แจ้งอริยสัจธรรมเพราะฉะนั้นสังฆะก็หมายความว่าส่วนรวมหมู่คณะไม่ใช่เฉพาะเพราะฉะนั้นการถวายสิ่งของแก่ผู้ประเสริฐคือพระภิกษุเนี่ยก็ยังต้องมีความละเอียดว่าถวายเป็นการเจาะจงเฉพาะบุคคลนั้นหรือถวายแก่สงฆ์ เป็นของส่วนรวม ซึ่งจะต้องมีการกำหนดว่าผู้รับเป็นใคร ไม่ใช่ว่าแจกได้ตามอำเภอใจ นี่เป็นเรื่องละเอียดตามพระวินัยนะคะ ซึ่งแสดงถึงความบริสุทธิ์ของจิตใจ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เป็นพระธรรมและวินัยเนี่ยค่ะ ละเอียดมาก ด้วยเหตุนี้ถ้าถวายเฉพาะบุคคลหนึ่งบุคคลใด แม้ว่าบุคคลนั้นเป็นพระอริยบุคคล เป็นสังฆทานหรือเปล่า
ถ้าเจาะจงก็ไม่ใช่สังฆทาน
ค่ะแม้ว่าผู้นั้นเป็นพระอริยบุคคล เพราะฉะนั้นสังฆทานต้องไม่หมายเฉพาะบุคคลหนึ่งบุคคลใด ไม่ว่าเป็นพระอริยะหรือว่าไม่ใช่พระอริยะก็ตาม นี่เข้าใจอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วเวลาถวายเนี่ยจิตใจคิดอะไร ต้องการอะไรหรือเปล่า หรือมุ่งอะไรหรือเปล่าที่จะถวายสังฆทาน เพราะดูเป็นธรรมเนียมนะคะ ไม่เข้าใจอะไรก็ถวายสังฆทาน แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ ทั้งหมดเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรแก่ภิกษุ ก็ถวาย มีของแห้งเป็นต้น ตอนบ่ายพ้นเวลาที่ท่านจะฉันอาหารและทั้งหมดเลยค่ะ เป็นเรื่องของการขัดเกลากิเลส แต่ถ้าไม่มีปัญญาก็ขัดเกลากิเลสไม่ได้ เพราะไม่รู้ก็ทำกันผิดๆ ไม่รู้จักพระอริยบุคคล จะเป็นสังฆทานไหมคะ ก็เป็นหมู่ของภิกษุ ซึ่งไม่ใช่พระอริยะ และถ้าเจาะจงก็เป็นภิกษุที่ไม่ใช่พระอริยะที่เขาเจาะจงถวาย แล้วแต่ใครพอใจภิกษุรูปไหนก็ถวายภิกษุรูปนั้น เพราะฉะนั้นจะเป็นสังฆทานได้ต้องหลายนัยยะที่เป็นความถูกต้องคือไม่มุ่งเจาะจงภิกษุใดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นพระอริยบุคคลหรือไม่ใช่ แต่ทานนั้นเพื่อกลุ่มหรือหมู่คณะซึ่งเป็นภิกษุ อันนั้นก็เป็นนัยยะหนึ่งนะคะ แต่ถ้าบุคคลนั้นไม่รู้คุณของพระรัตนตรัย ไม่รู้ว่าพระอริยสงฆ์ต่างกับภิกษุบุคคลซึ่งไม่ใช่อริยสงฆ์ เขาก็คิดว่าเขาถวายแก่สงฆ์ เพราะฉะนั้นใจที่นอบน้อมจริงๆ ต่อผู้ที่ได้รู้แจ้งอริยสัจธรรม ต่างกับไม่รู้ว่าพระอริยะรู้อะไร ทำไมถึงเป็นพระอริยะบุคคล แต่ว่าอยากถวายสังฆทาน ก็แสดงว่าเป็นทานเป็นการสละจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเป็นการหวังประโยชน์อย่างหนึ่งอย่างใด เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี่ค่ะเป็นความจริง เป็นความบริสุทธิ์อย่างยิ่ง ไม่ใช่กะเกณฑ์โดยคำ คิดว่าได้ถวายสังฆทานแล้ว แต่ความจริงไม่ใช่สังฆทาน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นภิกษุรูปหนึ่งรูปเดียว แต่ว่าไม่ได้คิดถึงเฉพาะภิกษุนั้นรูปนั้น ไม่ว่าจะเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่ใช่พระอริยเจ้า แต่จิตมุ่งถวายต่อผู้ที่ได้รู้แจ้งอริยสัจธรรม นั่นก็เป็นสังฆทานแก่หมู่คณะโดยไม่เจาะจง ความบริสุทธิ์ของจิตจะต่างกันไหมคะ ต่างกันมาก นั่นคือขณะที่เป็นสังฆทานก็ต้องบริสุทธิ์กว่า เพราะว่าไม่เจาะจงบุคคลใดเลยทั้งสิ้น แต่ระลึกถึงคุณของพระอริยเจ้า เพราะฉะนั้นจะต้องมีคำกล่าวอะไรไหม จะต้องพูดให้ตรงบาลีว่าอย่างนี้พูดผิดก็ไม่ได้ไปนั่งท่องกันเวลาจะถวายก็เป็นสังฆทานไม่ใช่อยู่ที่คำพูดแต่อยู่ที่ความเข้าใจที่ถูกต้องในขณะนั้นซึ่งไม่ได้เป็นไปเพื่อตนเองแต่เป็นไปเพื่อที่จะบูชาผู้ที่ได้รู้แจ้งความจริงเพราะเหตุว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยค่ะมีบุคคลที่ได้ฟังธรรมะแล้วรู้แจ้งสภาพธรรมะตามความเป็นจริงเมื่อเป็นภิกษุก็ถวายแก่ภิกษุที่เป็นสังฆรัตนะโดยที่ว่าภิกษุนั้นจะเป็นใครก็ตามแต่แต่ผู้นั้นนอบน้อมถวายแก่พระสังฆรัตนะก็เป็นสังฆทานเพราะฉะนั้นต้องมีนัยยะที่ต้องเข้าใจจริงๆว่าไม่ใช่ให้ชาวบ้านเนี่ยตื่นเต้นอยากได้ผลได้บุญมากพอจะถวายก็ต้องกล่าวคำนั้นคำนี้แล้วก็ไม่รู้สักคำว่าที่กล่าวนั้นหมายความว่าอะไรผิดก็ไม่ได้แต่จำไม่ได้ก็ต้องผิดใช่ไหมคะแล้วเป็นสังฆทานไหมไม่ใช่อยู่ที่คำแต่ว่าอยู่ที่ความเข้าใจที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องตรงนะคะ จะถวายสังฆทานไหม ถ้าไม่รู้ว่าภิกษุที่เป็นพระอริยะเป็นยังไงรู้อะไรคิดไม่ออกแล้วจะเป็นสังฆทานได้ยังไง